ทั้งข้าวคลุกปลาทู ทั้งคานิว่าคลุกปลาทู กินให้มันอิ่มเด้อลูกเด้อ กินแล้วก็ไปนอน เกิดเป็นแมวนี่สำบายคัก กินข้าวสวยคลุกปลาทู อันนี้เป็นคานิว่านะคะคลุกปลาทู โอ้ย เป็นแมวหาเงินบ่เป็นจ้า เป็นแมวหาเงินบ่เป็น ใช้เงินเก่งเก่ง ใช้แต่ของแพงๆเนาะ กินก็ต้องกินคานิว่าจ้า เนี่ย ผู้นี้เลือกกินคักลูกสาวหล่าพ่อใหญ่ปุ๋ยเนี่ย ลูกสาวหล่าพ่อใหญ่ปุ๋ยเลือกกินคัก ต้องเป็นของดีๆทั้งนั้นลูกเพิ่นน่ะ พอเพิ่นว่าย้านลูกจ่อย ตอนแรกว่าสิให้พี่สำลีกินแต่คานิว่าอาหารเม็ดกับขนมกับอะไรอิหยังแบบ อยากให้กินที่มันวิตามีวิตามินสำหรับแมวแหม แต่บัดนี้เพิ่นว่าลูกเพิ่นจ่อยลง พอเพิ่นว่าลูกเพิ่นจ่อยลงก็เลยเอามาเฮ็ดข้าวคลุกปลาทูให้อีก อีกอย่างพี่สำลีก็มักกินข้าวคลุกปลาทูนำล่ะจ้ะ แกะก้างให้อย่างดี แกะก้างให้อย่างดีบ่มีก้างเปลือกเจือปนบ่มีหลงเข้ามาแน่นอนจ้า ย้านลูกบ่อิ่มอีก คานิว่าคลุกปลาทูอีกจ้า เอาคักๆเลยพู้นน่ะ เบิ่งหุ่นพู้นน่ะ บ่ต้องสืบ เบิ่งหุ่นเพิ่นพู้นน่ะ บ่ต้องสืบจ้า อันนี้พ่อเพิ่นก็ว่าลูกเพิ่นจ่อยแล้วเดะนี่ พ่อเพิ่นว่าลูกเพิ่นจ่อย จ่อยคักจ่อยแน่